มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตื่นเต้นมากเลยครับมาทันพอดีครับผม จะเป็น หัวรถจักรรุ่นใหม่หรือว่าหัวรถจักรรุ่นเก่าครับ เป็นหัวรถจักรรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ป้ายครับ เมื่อกี้เดินมาไม่ได้ไม่ได้มองป้ายครับผม มัวแต่มองไปทางแม่น้ำปานนี่ครับท่านผู้ชมครับ สะพานรถไฟเก่าครับผมสะพานคนเดินสองสี่เก้าหนึ่งครับผมโอ้โห ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบปีได้แล้วครับผมสะพานตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นสะพานใหญ่สะพานเก่า นี่ครับสะพาน สะพานรถไฟครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมนะครับช่อง Kowitchanel วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมสะพานข้ามแม่น้ำปราณบุรีครับผม ซึ่งเป็นสะพาน ทางรถไฟ จะเป็นสะพานเหล็กคู่ครับผม อยู่ที่อำเภอปราณบุรีก่อนเข้าสถานีรถไฟปราณบุรีครับผมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมข้างบน ของสะพานเหล็กกันครับผมไปชมกันเลยครับ ถึงแล้วครับสะพานดำ นี่ครับ นี่ครับจุดที่เรามาครับผม เดี๋ยวเดินไปชมกันเลยครับผมนี่ครับด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็น สะพานดำ เขาเรียกสะพานดำนะครับผมอยู่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับของ อำเภอปราณบุรีครับ ซึ่งสะพานตัวนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กคู่นะครับผม ก็อยู่ใน สายรถไฟสายใต้นะครับผมช่วง ช่วงวังพง ไปหาปราณบุรีครับ ก็สะพานนี้มีความยาวประมาณเก้าสิบเมตรครับผมจะเป็นสะพานเหล็กคู่ครับ ที่เราจะพาไปชม ด้านบน เราจะเดินเดินไปขึ้นฝั่งนู้นครับผม ไปชมพร้อมๆกันครับ ก็ก่อนอื่นก็ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำปราณบุรีครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดิน ไปด้านล่างนะครับผมนี่ครับด้านล่างแล้วลงบันได ตรงนี้เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมแม่น้ำปราณบุรีครับผม ก็กว้างสัก ห้าสิบเมตรได้นะครับนี่ครับแม่น้ำปราณบุรีตอนนี้ก็เป็น น้ำไหลอยู่นะครับผม น้ำนิ่งไหลลึกครับ นี่ครับสะพาน สวยไหมครับท่านผู้ชม ก็จะขึ้นไปด้านบนก็อีกวิวหนึ่งครับผมข้างล่างก็อีก อีกวิวหนึ่งครับผมนี่ครับที่ผมพูดถึงว่าถ้าน้ำถ้าน้ำมาท่านผู้ชมนี่ครับจะอยู่ประมาณนี้ครับที่มือผมครับนี่ประมาณนี้ เกือบท่วมบันไดนะครับ นี่ครับอยู่ใต้ อยู่ใต้คานตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นท่วมหมดเลยนะครับ นี่ครับ สะพานดำอำเภอปราณบุรี นี่ครับท่านผู้ชมใครที่มา ปราณบุรีก็ ก็มาถ่ายรูป ชมวิวได้ครับผมแต่ไม่แนะนำให้พาเด็กขึ้นไปด้วยนะครับอันตรายครับผม อันตรายมากเลยครับ มีสิทธิ์ตกเพราะว่าเราเราจับนี่จริงๆ จริงๆจริงๆเขาไม่ให้ขึ้นนะครับก็จะเป็นเอาไว้แค่ ให้เจ้าหน้าที่ของรถไฟเดิน เดินตรวจสอบ ตรวจสอบ ตรวจสอบ เหล็กของ สะพานครับผมว่า เป็นยังไงบ้างครับ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ขึ้นนะครับ อันนี้ถ่ายท่านผู้ชมดูครับ ก็ แต่ก่อนแต่ก่อนมีคนมีคนขึ้นไปนะครับไอ้ที่รางรางเก่าครับ สองสอง สองสี่เก้าหนึ่งครับผม เนี่ยป้ายสีชมพูนู่นครับ แต่ก่อนไม่มีสะพานดำสะพานตัวนี้นะครับ เขาก็จะติดป้ายนี้ครับ สองสี่เก้า นี่ครับแต่ก่อนมันจะไม่บังครับผมนี่ทีนี้มันบังแล้วครับ นี่ครับสีชมพูท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับ เขาจะเขียนสอง สะพานคนเดินสองสี่เก้าหนึ่ง นี่ครับก็ประมาณเจ็ดสิบ เกือบแปดสิบปีแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่ครับด้านล่าง เราเดินขึ้นมาก็จะมีทางขึ้นลงสอง สองทางครับนี่ครับ นี่เมื่อกี้เราเดินเดินเดินมาจากนู่นครับผม เดินมาจากนู่นครับแล้วก็ลงมานี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปชมสะพานด้านบนกันเลยครับผมไปนะครับ ส่วนตัวนู้นก็จะเป็นสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำปราณบุรีเหมือนกันครับแต่จะเป็น จะเป็นสะพานคอนกรีตครับผม นี่ครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานสะพานตัวเก่าครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ทางโครงการรถไฟสายใต้เขาจะสร้างใหม่ครับจะเป็นสะพานตัวนี้ครับ นี่ครับแม่น้ำปราณบุรียาวนู่นเลยครับ สวยงามมากครับ มีเราจอดรถตรงนู้นครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผมใครที่มา มาเที่ยวมาอะไรช่วงกลางวัน ก็จะมีร้านกาแฟบริการครับ นี่ครับนี่เราพาเดินไป จุดทางขึ้นครับผม ก็จะเป็นทางชุมชนเขาจะทำเป็นทาง ทางขึ้นไว้ ขึ้นไปชมทางรถไฟนะครับผม แต่ข้อควรระมัดระวังก็ ต้องมองซ้ายมองขวาระวังรถไฟด้วยนะครับ ผมพามานี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมนี้ก็ ก็จะอันตรายหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็ดูซ้ายดูขวาความปลอดภัยของตัวเองครับผม นี่ครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นก็เป็นสะพาน นู่นครับนู่นสะพาน สถานีปราณบุรีอยู่นู่นครับ ไปจากนี้ประมาณสองร้อยเมตรครับผมก็จะมีคลิป สถานีปราณบุรี ตอนนี้รถไฟกำลังมานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ชม รถไฟครับผม รถไฟวิ่งมาครับ นี่ครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาตรงครับผมมาจากสถานีวังพงกับนู่นครับรถท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูซูมให้ดูครับนู่นครับ ไฟมาแล้วครับผม จะเป็นขบวนอะไรเดี๋ยวรอติดตามครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวกดรอรถไฟก่อนนี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อืมตื่นเต้นมากเลยครับมาทันพอดีครับผม จะเป็น หัวรถจักรรุ่นใหม่หรือว่าหัวรถจักรรุ่นเก่าครับ เป็นหัวรถจักรรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ขบวนยาวมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นะครับ จะจอดที่สถานีปานหรือเปล่าครับ โอ้ครับสถานีปานครับเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมได้ชมครับผม ดูแล้วน่าจะไม่จอดนะครับน่าจะวิ่งยาวไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม จอดไหมครับ ไม่แน่ใจครับจะจอดหรือเปล่า ไม่จอดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นตะกี้รถไฟจะวิ่งรางรางใหม่นะครับผม จะเป็นจะเป็นรางใหม่ของโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ครับนี่ครับ ก็จะเป็นขาขาขึ้นครับผม ส่วนนี้จะเป็นรางเก่าครับจะเป็นขาล่องก็คือล่องเข้ากรุงเทพนะครับ ขาขึ้นก็จะขึ้นลงใต้ ไปใต้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้ยืนอยู่ เดี๋ยวให้พาท่านผู้ชมชมทางขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นบันไดบันไดสามารถเดินขึ้นมาได้ครับผม ถ้าใครจะพาเด็กน้อยมาก็ต้อง จับดีๆแล้วก็ดูรถไฟด้วยนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเดินแล้วไม่ดูรถไฟนะครับก็ ควรระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นสะพานเก่านะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สะพานเก่าของโครงการ ของรถไฟสายใต้ครับแต่ก่อนแต่ก่อนจะวิ่งทางนี้ทางเดียวครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สวยสวยสวยงามไหมครับ สวยงามคอมเมนต์มันด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมรางใหม่ ส่วน ทางเดินของ ของสะพานเก่าจะผุนะครับผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมที่จะมา บนนี้ เดินนะครับเพราะว่ามันมันผุพังครับเขาไม่ได้ยังไม่ได้ซ่อมครับ อันนี้ก็จะเป็น สะพานใหม่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นสะพานใหม่ ก็ทางโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้เขาได้ เขาได้สร้างครับผมช่วงเป็นสัญญาที่สามครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินท่านผู้ชมเดินนี่ครับเดินเลาะไปนี่มันมีทางเดินครับ ซึ่งทางทางทางเดินนี้ก็คือเอาไว้ ไว้เดินเดินข้ามแม่น้ำนะครับ สำหรับ สำหรับการรถไฟนะครับผมไม่ ไม่แนะนำให้เด็กขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็นทางเดินครับ ก็ สะพานตัวนี้ยาวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรครับถ้า ดูจากความยาว เพราะว่าข้อมูลเก่าของสะพานเก่าจะยาวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรนี่แหละครับ นี่ครับวันนี้เป็นแม่น้ำ แม่น้ำปราณบุรีครับผมนี่ครับ ท่านผู้ชมสวยมากเลยครับ นี่ครับจุด จุดที่เราจอดจอดรถเราจะจอดตรงนี้ครับผมจอดตรงนี้จะเป็นลานจอด นี่เขาทำลานจอดใหม่ครับ ท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ทางรถไฟก็จะพาให้เห็น เห็นแบบชัดๆกันเลยนะครับผมนี่ครับทางรถไฟ นู่นครับ สะพานที่ผมบอกว่าสะพานเก่าทางเดินมันพังครับเขายังไม่ซ่อมแซมครับ ส่วนส่วนส่วนที่เราเดินอยู่นี้ก็จะ ก็จะเขาจะเป็นการก่อสร้างขึ้นใหม่นะครับผมแต่ไม่ ไม่ไม่ควรพาเด็กๆขึ้นมาเล่นข้างบนนี้นะครับเกิดอันตรายครับผม อาจจะตกน้ำหรือรถไฟชนได้ครับ แผนกล้องให้เห็น แม่น้ำปราณบุรีนี่ครับ ถ้าน้ำน้ำขึ้นก็จะเต็มสะพานตรงนี้เลยครับผมนี่ครับ จะอยู่ใต้ศาลาตรงนี้เลยครับเต็มเลยครับแต่ตอนนี้น้ำ น้ำยังขึ้นไม่เยอะครับผม สะพานที่ผมผมยืนอยู่นี้ก็ เป็น เป็นของ รถไฟ ก่อสร้างสายใต้นะครับเป็นสัญญาที่สาม ซึ่ง สัญญาที่สาม ก่อสร้างครับผม รถไฟสายใต้ก็จากนครปฐมถึงหัวหินถึงประจวบถึงชุมพรนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ส่วนไปไปทางนู้นจะเป็นอีกสะพานหนึ่งนะครับ แต่ตัวสะพานไม่เท่ากันครับผม จะวิ่งล่อง ขาล่องเข้ากรุงเทพครับผม นู่นครับ ไปนู่นก็เป็นสถานีวังพงครับผม นี่ครับส่วน ข้างหลัง ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสถานีปราณบุรีครับนู่นครับท่านผู้ชม นี่ครับสวยงามไหมครับ สวยงามคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม อนุญาตให้คอมเมนต์เต็มที่ด้วยนะครับ คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแผนกล้องให้ดู ถอยหลังให้ท่านผู้ชมดู ดูสะพานคู่เป็นสะพานเหล็กครับผม นี่ครับขนาดเท่าๆกันนะครับ ถ้าสวยคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับผม นี่ครับนี่จะเป็นรางใหม่ รางถ้าเป็นถ้าเป็นรางรถไฟอยู่บนสะพานเขาจะทำนี่ครับเขาเรียก ผมไม่แน่ใจว่าพูดถูกหรือเปล่าเขาจะเป็นตัวยึดตัวยึดของสะพานครับเพราะว่า เพราะว่าสะพานเป็น โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดครับผม ก็จะ ทำให้ยึด ยึดให้ อย่าให้อย่าให้ไอ้นี่ครับรางรางนี้แอนครับผม แต่ออกมาจากจากสะพานเขาก็จะเป็นนี่ครับ เขาเรียกหินบาลาดนะครับท่านผู้ชมครับ หินขาวๆนี่เป็นหินบาลาดนะครับนี่ครับเป็นหินบาลาด ขาวๆ สีน้ำตาล นี่ครับนี่เป็นแบบนี้ครับ สีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลสีขาวสีดำครับ สีเทา ครับ ก็วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยครับผม นี่ครับที่ผมคลิปเริ่มต้นที่ที่เป็นสะพานครับอันนี้สะพานไปที่สถานีปราณบุรีมาไปได้ครับ มาจากโลตัส โลตัสปราณบุรีแล้วก็มาลอดตลาดตรงนี้ครับเป็นตลาดรถไฟครับผมนี่ครับสะพานที่ท่านเห็น เห็นรถวิ่งอยู่ข้างบนนะครับเป็นสะพาน เป็น เป็นสะพาน สะพานโอเวอร์พาสข้ามทางรถไฟครับผมก็จะเป็นตลาดอยู่ใต้ตรงนั้นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ ผมก็เพิ่งขึ้นมาเป็น ครั้งที่สองนะครับครั้งแรกผมไม่ได้ขึ้นมาครับ เอ้ยครั้งแรก เพิ่งขึ้นมาเป็นครั้งที่สองครั้งแรกไม่ได้ไม่ได้ถ่ายมาถ่ายคลิปนะครับ ก็มาเดินชม แม่น้ำ อำเภอปราณบุรีวัน วันเสาร์ช่วงเย็นก็จะมีตลาดครับผม ตลาดคนเดิน นี่ครับจะตั้งตลาดจากจากนี่เลยครับ ก็จะมีตลาดตลาดคนเดิน นี่ครับจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดเลยนะครับสวยมากเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับเราก็ทำเราเราเราจับ เดินกลับนะครับรถเราจอดไปฝั่งนู้น นี่ที่ผมพูดถึงว่าจะมีตลาดคนเดินฝั่งนู้นครับ เดี๋ยววัน วันที่มีตลาดเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับผมว่า ติดตามเป็นตลาดตลาดคนเดินครับเป็นตลาดเก่า อำเภอปราณบุรีซึ่งจะมี ของเก่าของใหม่ปะปนกันไปครับผม เยอะเลยครับท่านผู้ชม ของกินของใช้เสื้อผ้าแล้วก็จะเป็น เป็น เป็นอำเภอปราณบุรีนี่จะเป็นเมืองเก่านะครับผมก่อนที่จะเป็นการ จะเป็นจะเป็นจะจะย้ายไปอยู่ที่เมืองประจวบครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยว แม่น้ำปราณบุรีจุดนี้ก็ มีประเพณีลอยกระทงนะครับผมเขาก็จะตั้ง ตั้งนี่ครับเป็นที่ลอยกระทงลงไปลง ลงไปลอยจุดนี้ครับจะเป็นสะพานนี่ครับ จะเป็นจะเป็นสะพานสะพานจุดนี้ครับท่านผู้ชมเขาก็จะ ก็จะมีร้านค้าตั้งแต่นู่นเลยครับมาตั้งเต็มเลยครับกระทง กระทงก็ไม่แพงนะครับ สามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาท แล้วแต่ความสวยความงามความใหญ่ครับผม รถผมก็จอดอยู่นู่นครับ นี่เขาทางชุมชนเขาได้เทเทลานคอนกรีตใหม่นะครับนี่แต่ก่อนเป็นเป็นลานเป็นลานไอ้ลาดยางครับ นี่ทางชุมชนเขาก็ได้ ได้มาเทใหม่ครับจนไปถึงนู่นเลยครับ นี่ เป็นสะพานขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวให้ชมด้านบนครับ นกพิราบเต็มเลยครับ ก็ภาพอาจจะไม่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 ชัดไม่อะไรเพราะเป็นเป็นช่วงเย็นครับผมช่วงช่วงหกโมง หกโมงเย็นแล้วครับที่ผมมา ก็เลิกงานก็พาท่านผู้ชมมามามาชมครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจ พูดผิดพูดถูก นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ป้ายครับ เมื่อกี้เดินมาไม่ได้ไม่ได้มองป้ายครับผม มัวแต่มองไปทางแม่น้ำปานนี่ครับท่านผู้ชมครับ สะพานรถไฟเก่าครับผมสะพานคนเดินสองสี่เก้าหนึ่งครับผมโอ้โห ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบปีได้แล้วครับผมสะพานตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นสะพานใหญ่สะพานเก่า นี่ครับสะพาน สะพานรถไฟครับผม เขาจะมีพศติดไว้นะครับผม ส่วนสะพานใหม่นี่สร้างเมื่อปี สองห้าหกสองหกสามนี่ครับประมาณนี้ครับ มีมีมีติดไว้หรือเปล่าครับ ไม่ติดครับผม ดู ก็แต่ก่อน โครงการใหม่ๆครับเคยมาครั้งหนึ่งครับผม ก็จะเดินได้ครับฝั่งนู้นครับ ทีนี้ก็โครงการมาก็เลยไม่มีใครมาเที่ยวเพราะว่าไม่มีถนนขึ้นครับ ไม่มีจุดเช็คอินมีถนน ก็ทำให้ผุพังไปตามกาลเวลาครับผมนี่ครับ ก็เดี๋ยวทางชุมชนปราณบุรีก็น่าจะซ่อมนะครับ ว่าเป็นสะพานคู่ สวย นี่ครับนี่แผนกล้อง นี่ผมยืนอยู่นี่นี่ ใหญ่มากเลยนะครับสะพาน นี่ครับสะพานดูเป็นโครงเป็นเป็นโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวถอยให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับ นี่ผู้ชม นี่เป็นสะพานใหม่นะครับ ท่านผู้ชมดูอันนี้เป็นหมอนเขาเรียกหมอนคอนกรีตนะครับนี่หมอนเป็นหมอนหมอนรถไฟครับเป็นหมอนคอนกรีต นี่ครับ เป็นหมอนคอนกรีตรถไฟ เขาเรียกหมอนคอนกรีต ก็จะเป็น ทาง บริษัท อะไรครับนี่ เป็นบริษัทอิตาเลียนไทยครับผม ไอ ที ดี ครับเป็นก่อสร้างเช่นนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ สดชื่นครับผมนี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ทางลงทางลงจุดนี้ไม่มีครับท่านผู้ชม ไม่มีเลยครับนี่ ก็จะมีลงลงทางเดียวนะครับจะเป็นลงทางนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวชมชัด ถ่ายรูปทีครับ ไปข้างๆครับผม ก็ ก็ไม่ควรให้เด็กน้อยขึ้นมาเล่นนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ ช่อง Kowit Channel ก็ได้พาท่านผู้ชมมาชมสะพานเหล็ก นี่ครับเป็นสะพานขนาดใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ สะพานใหญ่มากเลยครับนี่ครับ ให้ดูครับผมนี่ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowit Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย